ห้าสิบสิบห้า สิบห้าแล้วก็สิบหกสิบเจ็ด ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบสามสิบห้า ก็สี่สิบสี่สี่สอง
อืมเดี๋ยวก่อนเปาสามสิบห้าแล้วอะไรครับเอาใหม่สิ
สามสิบ สามสิบห้า สามสิบห้าแล้วก็สามสิบหกสามสิบเจ็ดสาม
อืมข้อต่อไปครับ
ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบสามสิบห้าสี่สิบ ก็สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่ ก็สิบ ห้าสิบสิบห้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
ครับ ข้อต่อไปครับ
ห้า สิบสิบห้า สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด